วันนี้เราจะไปทานข้าวกันนะคะ ที่ร้านคอนเทนโตคือร้านเนี้ยอยากไปเพราะว่าตอนนี้เขามี season ที่แบบจัดร้านเป็นเหมือนแบบ เลมอนอะคือเหมือนเราอยู่อิตาลีแล้วร้านคือบรรยากาศน่ารักมากก็เลยอยากไปนะคะแล้วก็อันนี้ชุดที่ร้านเอง น่ารักมากนะตัวนี้ แล้วก็วันนี้เราใส่แบบ Free Nipple ด้วยดูไม่ออกใช่ปะ เออมันสวยมากคือเป็นผ้า silk satin ที่แบบ ไม่ใช่แบบ silk บางๆนะคะก็ลองไปตามกันได้เซอร์ซีสโตแล้วก็ตอนนี้ฝนตกจ้ะแม่ ซึ่ง วันที่เราจะนั่ง Grab ไปไม่ขับรถไปเหมือนรู้เลยฝนก็คือตก
Smiling, smiling, little boy, jumping puppy, puppy world. Well, like a fairy tale comes true. It might be your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Will this
ก็ยังไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นอะไร
Free Nipple
ไม่ชุดมันดี
มันคืออะไรนะ
มันคือ เจลลี่เลมอนค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบช่วงแบบ ไม่ได้มีตลอดนะจะเป็นเมนูที่เป็นแบบว่า season
อืม
ผักบด พี่ลีชอบมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นทัฟเฟิลนะ น่าจะเป็นทัฟเฟิล อร่อยฟันแตก
<laughs> อร่อยฟันแตก
อร่อย
อร่อยไหม
เมนูนี้คือแนะนำมากๆนะคะ ชื่อเมนูว่า Capri Tap Spaghetti ก็คือจะเป็นแบบ ช่วง season เหมือนกันจะมีเฉพาะช่วงนี้นะคะ คือมันจะเป็นสปาเกตตี้คือเส้นเขาทำออกมาแบบดีมาก คือมันประมาณแบบ al dente
อืม
แล้วก็เขาจะไปผัดกับซอสน่าจะเป็น basil แล้วก็น่าจะเป็น เหมือนมีรสชาติของเปลือกเลมอนด้วยเนาะ มันจะมีความแบบกินแล้วมัน fresh มากนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นปู กรรเชียงปูชิ้นใหญ่มาก อร่อยมากๆเมนูนี้นะคะ แนะนำ
กินยังไง
เปล่ากินยังไงก็ได้แต่หมายถึงว่า กินเนื้อกับฟัวกราพร้อมกัน
นี่หน้าตาอร่อยอะเนี่ยเหมือนจะนี่หน้าตาอร่อยอะเหมือนจะดักตบใคร
ฮะ ทำไม เคป เคปซูเซต
ไม่รู้ชื่อก็บอกไม่รู้
ใช
นะครั่บ เดี๋ยวทานคู่กับไอศครีมวานิลานะครับ
ค่ะ
บีบเลมอนนะครับ จะได้ออกเปรี้ยวตัดความเลี่ยนของตัวนี้ครับ จะหวานไป
ขอบคุณค่ะ เมนูนี้นะคะ เรียกว่าเคปซูเซส ก็จะเป็น เครปอันนี้น่าจะเป็นแบบคาราเมล ตอนแรกคือจะเป็นคาราเมลก่อน แล้วก็เอาตัวแป้งเครปลงไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นพวกส้มแมนดาริน something แล้วก็จะเสิร์ฟมากับไอศครีมวานิลาแล้วก็เลมอนนะคะ ให้เอามาบีบ เพราะว่ามันจะได้แบบตัดเลี่ยน เดี๋ยวลองชิม อืมถ้าทานเปล่าๆอ่ะมันจะเลี่ยนไป พอกินกับไอศครีมแล้วแบบมันจะแบบโอเคเลยอะอร่อย
อืมอืม
แล้วก็หอมกลิ่นส้ม เหมือนผสมเหล้าเลยอะ อ๋อ รู้แล้วเมื่อกี้ไงที่เขามา burn ใช่ปะ
อืมอืม
ต้องกินกับไอศกรีม
น้องคะจะสั่ง